สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก Money Online ก็ตามสัญญาตามนัดหมายนะครับ8โมงกว่าๆนะฮะ ก็ทำการถอน EXBONDS นะครับ มาฟังคำเตือนกันคำเตือนแม้ผู้นำเสนอจะพยายามศึกษาข้อมูลและกลั่นกรองอย่างดีที่สุด ให้เป็นข้อมูลเพื่อใช้ตัดสินใจลงทุนของนักลงทุนที่สนใจเท่านั้น เนื้อหาภายในคลิปเป็นเพียงความเห็นส่วนตัวและเป็นข้อมูลที่ผ่านมาในอดีตจึงไม่สามารถการันตีผลตอบแทนในอนาคตได้ หากในอนาคตมีความเสียหายเกิดขึ้นจากการลงทุนผู้นำเสนอขอชี้แจงว่า ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในธุรกิจนั้นๆซึ่งเป็นเพียงผู้ที่เข้ามาลงทุน ตามที่ธุรกิจดังกล่าวได้ประกาศหรือโฆษณาไว้ การลงทุนในสกุลเงินดิจิทัลทุกประเภทมีความเสี่ยงหากไม่สามารถรับความเสี่ยงได้ไม่แนะนำให้ลงทุนโดยเด็ดขาด เพราะการลงทุนในสกุลเงินดิจิทัลคุณมีโอกาสสูญเสียเงินเต็มจำนวนได้ในทุกๆกรณีนะครับ ก็ บอกเตือนกันนะฮะ ส่วนสำหรับคนที่พร้อมนะครับให้คลิกที่ลิงก์ด้านล่างนะครับเข้ามาที่เว็บนะฮะ ก็ มันจะมี ติ๊กตรงนี้มั้งเนาะ แล้วก็สมัครเข้ามานะฮะ ใส่ชื่อจริงชื่อเข้าเว็บนะครับแล้วก็ Gmail ยืนยันรหัสนะครับ ใส่ตัวเลขเท่าที่เราเห็นนะแล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกนะฮะแล้วก็ คลิกเข้าไปเลยนะครับ ก็ เข้าไปที่เว็บนะฮะ เป็นเว็บลงทุนสายเปอร์เซ็นต์นะครับเปิดมาแล้วนะครับเปิดทำการมา9วัน นะ9วันแล้วผมก็จะถอนวันนี้เป็นวันที่9นะฮะ ถอนครั้งนี้ครั้งที่9นะครับ ตัวนี้นี่ได้รับความนิยม ที่สูงมากนะฮะแล้วก็รวดเร็วนะครับเป็นเว็บที่ว่าจ่ายดี คือจ่าย ปันผลดีมากนะฮะจ่ายดีจนมอนิเตอร์หลายๆเว็บนะฮะเข้าไป ทำ สถิติให้แล้วก็มีการโพสต์การ ลงทุน นะฮะ ให้กับเว็บนี้นะ เปิดทำการมาวันนี้เป็นวันที่10นะฮะ ส่วนผมก็เล่นมาก็ วันที่10เหมือนกันนะ10วัน นะฮะถอน9วันนะฮะถอนครั้งนี้ครั้งที่9นะครับ คือถอนมันทุกวี่ทุกวันนั่นแหละนะฮะคือเว็บ ถอนได้ก็ถอนมัน <laughs> จะ 4,000 แล้วลองคิดดูเพื่อนๆ แป๊บเดียวนะแป๊บเดียว เว็บนี้นี่คนนิยมนะเป็นที่นิยมเพราะว่า 1. การลงทุนต่ำ 2. การถอนต่ำ นะฮะ ต่ำยังไงฮะก็คือถอนขั้นต่ำอยู่ที่2ดอลลาร์กับ3ดอลลาร์เห็นไหมฮะ คือคุณถอนได้ทุกวันนะถ้าคุณลงทุน ตาม ขั้นต่ำของการถอนนะ ไม่ใช่ว่าลงทุนขั้นต่ำ10 ดอลลาร์แล้วท่านจะได้ถอนทุกวันไม่ใช่นะครับ คือขั้นต่ำของการถอน2ดอลลาร์ถ้าลงเป็นเหรียญดอลลาร์นะฮะเหรียญ USD นะฮะ Payeer หรือ PerfectMoney ก็ขั้นต่ำก็น่าอยู่ประมาณสัก50ดอลนะถึงจะถอนได้มั้งนะ50ถอนได้ไหม เพราะมันถอน2ดอลลาร์นะครับ ส่วนเหรียญคริปโตนะครับ ไม่ว่าจะเป็น BTC BCH Litecoin Dogecoin ETH นะครับ Ethereum อ่ะนะฮะ คือถ้าลงทุนทางด้านเหรียญคริปโตก็ถอนอยู่ที่ประมาณ3ดอลลาร์นะถ้าลงขั้นต่ำเพื่อถอนก็ เหรียญคริปโตก็น่าจะประมาณสัก75ดอลถึง80นะ เพื่อนๆก็จะได้ถอนแบบผมทุกวัน นะฮะคือยังไงเอาเงินออกมาก่อนก็ดีกว่าถูกไหม และท่านสามารถถอนทุนได้ด้วยนะครับนะถอนเงินต้นนะครับที่เราลงไปได้เลยนะฮะ หลังจากท่านลงไปแล้ว24ชั่วโมงนะ ท่านก็สามารถถอนได้แต่ไม่แนะนำนะครับเพราะว่า
อันนี้ย่าเขาจะถามประจำ
ถ้าเกิดสมมุติถ้าลงวันนี้พรุ่งนี้ท่านถอนทุนออกท่านจะขาดทุน10ดอลลาร์นะครับเพราะว่า เขาหักค่าถอนที่ 10% เพราะฉะนั้นแล้วอย่างน้อยๆท่านต้องลงทุนผ่านไปสัก5วัน นะแล้วก็ถอนทุนออกท่านจะได้ทั้งทุนทั้งกำไร นะครับ หลัง5วันนะ คือไปถอนวันที่6วันที่7วันที่8ก็ได้นะครับ เพราะว่า5วันเนี่ย มันจะประมาณ 10% นะฮะประมาณเงินที่โดนหักไป 10% นะครับ ก็ไปถอนเอาวันที่7เดือนที่8ก็ได้ถ้าไม่อยากจะ ลงทุนต่อนะ ก็สามารถถอนได้เลยนะฮะ โอเคเรามาดูมอนิเตอร์นะครับเนี่ยนะครับขึ้น เห็นไหมฮะ ขึ้นการถอนดีตลอดนะครับนะฮะ เป็นอะไรที่แบบ เว็บเขาให้เครดิตนะครับเนี่ยดูดิเขียวตะพึดเลย <laughs> นะครับ ดูสิ จ่าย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  นะครับแล้วก็มาดู อันนี้มอเตอร์นี้ผู้ที่ โพสให้นะ เห็นไหม เป็นเว็บที่ได้รับความนิยมแบบ เร็วมากนะฮะนี่50โหวต นะครับ เห็นไหมฮะ5ดาวเลยนะครับแล้วก็ขึ้นโกแล้วนะฮะภายในระยะเวลาเพียงแค่8วัน 7-8 วันเองนะขึ้นโกแล้วนะฮะ ขึ้นมาได้2วันแล้วมั้ง นะ คือเว็บเขา คือเขาจ่ายอะนะถึงเวลาจ่ายเขาก็จ่ายนะครับ นะคนเขาก็เลยมาคอมเมนต์ให้เยอะแยะนะครับ อันนี้ล่ะ อันนี้ก็ เห็นไหมฮะ โอ้ไม่ธรรมดานะครับเว็บนี้ <laughs> คือ ฝีมือของแอดมินนะฮะฝีมือของแอดมินเจ้านี้นี่คือสุดยอดอ่ะ คือสุดยอดของการจ่ายนะการจ่ายปันผลนะฮะ ก็การลงทุนมันไม่เยอะไง คุณจะไปลงสัก40 10 10 20 30ก็แล้วแต่คุณนะฮะถ้าคุณ คิดว่ารอถอนได้คุณก็ เอาเท่าที่รับความเสี่ยงได้ มัน50วันนะฮะประมาณเดือนกว่าๆเอง นะครับไม่แน่นะ ไม่แน่เว็บมันอาจจะอยู่สัก เดือนหนึ่งก็ได้ <laughs> หรือไม่ก็3เดือนก็ได้นะแต่แอดมินเจ้านี้นี่ ผมว่ายังไงก็ได้ทุนได้กำไรนะครับ ตอนนี้ผมก็ถ้าถอนครั้งนี้ครั้งที่9นี่ผมก็ถ้าเกิดผมถอนทุนผมก็ได้กำไรแล้วนะ แต่ผมไม่เอานะครับผมก็จะเล่นต่อไปจนกว่าจะจบเกมนะครับจนกว่าจะจบเกม นะ คือผมยอมเสียได้ไงผมยอมเสียได้80ดอลลาร์ ผมยอมเสียได้นะฮะ แต่อีก IP หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวอีก3วัน อีก IP หนึ่งผมจะปิดนะฮะจะถอน ทุนแล้วก็ ปิดเพราะว่า IP นั้น มันต้นทุนมันสูงนะครับนะฮะ <laughs> อันไหนที่มันลงทุนเยอะก็ผมก็จะเอาออกก่อนนะฮะ แต่มันได้กำไรแล้วนะได้กำไรแล้วแต่ผมจะขออีก3วัน เพราะว่าบวกลบคูณหารแล้วค่าเสียเวลาค่าน้ำค่าไฟเนาะ ส่วนอันนี้มันตัวน้อยน้อยนิดนะฮะ80ดอล100ดอลนี่ผมว่ามันน้อยอ่ะนะฮะยอมเสียได้อยู่แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปถอนกันนะฮะ ผมก็ไปที่ Withdraw นะครับ แล้วก็ติ๊กที่ Dogecoin นะฮะ แล้วก็ใส่ไป 3.2 นะครับ 3.2 ปุ๊บก็ใส่คำว่า KO โอเค 9 นะฮะโอเค 9 เพราะผมถอนครั้งนี้ครั้งที่ 9 นะ ครั้งที่ 9 แล้วก็คลิกไปเลย ใส่ 2FA นะฮะ โอ้เดี๋ยวจะต้องเตือนเพื่อนสมาชิกอีกเรื่องนะฮะ มีการโดนแฮ็กนะครับ มีการโดนแฮ็กนะ โอเคนะครับถอนไปเรียบร้อยแล้ว เพื่อนสมาชิกนะฮะ ผมอยากให้ทำงี้นะให้เพื่อนๆใส่ 2FA นะครับแล้วก็ รหัสนะฮะให้เปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยนถ้าเปลี่ยนบ่อยๆได้ยิ่งดีของผมนี่เปลี่ยน2วันเปลี่ยนนะฮะ เมื่อวานผมก็เปลี่ยนไปแล้วเดี๋ยว วันนี้ ไม่แน่วันนี้เดี๋ยวผมอาจจะเปลี่ยนอีก ผมเปลี่ยนรหัสทุกวัน2วัน3วันทุกเว็บนะฮะทุกเว็บ จะไม่ใช้รหัสเดิม เพราะว่า เราสามารถตั้งได้นะเพื่อนๆใช้ ไอตัวพิเศษนะฮะอาจจะเป็น ตัวแอดตัวเปอร์เซ็นต์ตัว ดอน เราสามารถใส่ได้นะฮะใส่มันยากๆอย่าไปใช้ รหัสซ้ำกับเว็บที่เราเคยเล่น เพราะว่าบางเว็บเขามาแฮ็กเราเองนะครับ นะฮะบางเว็บอ่ะ จะเจอนะส่วนมากจะเจอนี่ก็เว็บ พี่ไทยๆเรานี่แหละพอเราไปสมัครเนี่ยเขาได้เมลเราแล้วนี่ใช่ไหมฮะ พอเราไปสมัครปุ๊บเขาก็จะเห็นรหัสเห็นชื่อเราถูกไหม อันนี้ต้องระวังนะเตือนผมเตือนเลยนะ เพราะอันนี้ได้ข่าวมานะครับ คือเราเคยไปสมัครเล่นสมมุติว่า เอาผมยกตัวอย่างขึ้น Q Mining ใครที่เคยเล่น Q Mining สมมุติเราไปสมัครที่ Q Mining นะฮะ แล้วก็เราไปเล่น Cyber Trade อ่ะอย่าง Q Mining เราใช้รหัสใช้เมลตัวนี้ ไป Cyber Trade ใช้รหัสใช้เมลตัวเดียวกันกับ Q Mining นะแล้วเสร็จปุ๊บเรามาเล่นตัวเนี้ย EXBONDS เราก็ใช้รหัสของ Q Mining เมลของ Q Mining ที่เราเคยสมัคร มาเล่นตัวนี้ นะแต่เราไม่ได้ตั้ง 2FA เขาก็ พวกนี้เขามีชื่อมีอะไรของเราเนี่ยพวกแอดมินมันจะเห็นหลังบ้านเนี่ยนะฮะ พวกโปรแกรมเมอร์พวกเนี้ย มันก็จะเอาพวกนี้แหละมาลองเข้าเว็บที่เราเคยเล่น ที่เราเล่นนะฮะมันจะเอาไอ้เนี่ย โดยเฉพาะพวกที่ทำ channel เนี่ยจะโดนจะเจอบ่อยจะโดนจะเจอบ่อยอย่างผมนี่ก็เจอนะ แต่ของผมมันเปลี่ยนตลอดไง นะฮะแล้วทางเมลมันก็จะแจ้งมาว่ามีการสมัคร มีการเข้าอย่าง Perfect Money เนี่ยเมื่อคืนนี้มันก็แจ้งมา ว่ามีการเข้า ผิดเบราว์เซอร์ นะฮะ มีการเข้านะฮะ เนี่ยเพื่อนๆต้องระวังนะ แล้วทีนี้ไอ้เว็บนี้เนี่ย เขาเอารหัส ที่คุณเคยไปสมัครแล้วไปไอ้นี่ปุ๊บแล้วเขาไปแฮ็ก ไปกดยกเลิกการลงทุน นะฮะ นี่เขาเข้ามาตรงนี้อย่างสมมติผมลงเนี่ย80 Dogecoin 80 ดอลลาร์ใช่ไหม เนี่ย เขามายกเลิก เขาถอนต้นทุนนี้ออกไปเลย ถ้าเกิดสมมุติเพื่อนๆลงสัก500หรือ1,100เนี่ย ตายเลย เพราะฉะนั้นแล้วรหัส ของผมเนี่ยผมจะจดนะ ผมจะจดเลย แล้วก็จะเปลี่ยน2 วันเปลี่ยนวันหนึ่งเปลี่ยนแล้วแต่ดูเว็บไหนมันเสี่ยง นะฮะ เราจะไปดูว่าเว็บไหนมันเสี่ยงเว็บไหนมันอะไรเงี้ยนะฮะเราก็ อย่าไปใช้รหัสเดิม ผมได้เว็บนี้ผมได้ข่าวมาจากอีก channel หนึ่งเขาแจ้งเขา อัดคลิปแล้วเขาบอกมานะฮะ นะครับ ก็ให้ระวังนะให้ระวัง นะครับก็ให้ระวังกันเพราะว่า โดนแล้วนะมีโดนแล้วแต่จริงๆเนี่ยเราเล่นเว็บไหนถ้าเกิดเราเคยใช้รหัส อันนั้นเราอย่าไปใช้เลยนะฮะอย่าไปใช้เลยยกเลิกไปแล้วก็มาทำรหัสขึ้นมาใหม่ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านเล่นหลายๆเว็บถ้านี่ท่านก็ลองทำแบบผมอะเปลี่ยนรหัสไป นะ2 วันเปลี่ยนวันหนึ่งเปลี่ยนคือเปลี่ยนไปเลยนะฮะ เพราะพวกนี้มันหาจังหวะ เราเผลอ นะจังหวะเราเผลอ โอเคนะ ส่วนเว็บนี้นี่ผมว่าใครเข้าก็ยังทันนะยังทัน นะครับ ยังทันยังไงก็ได้กำไร นะเพราะเว็บเขานี่ คือได้รับความนิยมอ่ะนะฮะก็คิดว่าถ้าเขาได้รับความนิยมแบบนี้ผมคิดว่าก็คงจะอยู่อีกนานนะ มันคือเขาสม่ำเสมอไง อย่าง เปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้ RO ที่เราจะได้เนี่ยอย่างสมมุติว่าผมได้ 8:10 อย่างเงี้ยก็ 8:10 ก็มานะ ก็จะมาแบบตรงๆเลยส่วนถอนเนี่ย นะฮะแต่ก่อนเนี่ยผมเริ่มแรกเลยผมจะถอนได้ตอนบ่าย 4 โมง บ่าย 4 โมงนะฮะแล้วต่อมามันก็จะเป็น ประมาณ2 โมงกว่า บ่าย 2 โมงกว่า บางทีก็มาเที่ยง ทีนี้มันจะอยู่ประมาณเที่ยงกว่ากับ บ่ายโมงกว่า เนี่ยมันจะอยู่ประมาณอย่างเงี้ย นะฮะแต่มีบางเว็บนะ เดี๋ยวนี้ถอนแล้วเริ่มช้าละ นะฮะจาก5 นาทีกลายเป็น 3-4 ชั่วโมงเลย5 ชั่วโมง นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันต่างกันไงผมถึงบอกว่าถ้าเว็บของต่างประเทศกับเว็บของคนไทยเนี่ย คนไทยมันใจสอบ <laughs> เห็นตัวเงินเยอะหน่อยมันก็ปิดนะฮะแต่ของต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีกำหนดเลยว่า เขาเปิดมาเนี่ย เขาจะตั้ง ของเขาไว้เลยว่ากี่เดือนกี่เดือนนะฮะซึ่งเราต้องไปคาดเดากันเอา นะฮะว่าเอ้ยเว็บนี้กี่เดือนเว็บนี้กี่เดือนนะแล้วก็ให้สังเกตพวกแอดมิน เจ้าของเว็บอะนะฮะ พวกนี้เนี่ยเขาพอเขาปิดไปปุ๊บเขาก็จะเปิดใหม่ นะฮะเปิดใหม่แล้วเขาก็จะได้ความนิยมของเขาอยู่อย่างเงี้ย นะ เพราะทุกคน ถ้าจะบอกว่าอ้าวปิดแล้วมันได้กำไรแล้วแอดมินมันได้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ยอย่างเราเราเริ่มเล่นก่อนอย่างสมมติว่าเว็บเปิดมาปุ๊บเราจังหวะเราเจอปุ๊บเราเข้าเล่นเลยอย่างเงี้ยอย่าง เว็บมันเปิดมา1วันผมเข้ามาในวันที่มันเปิด ผมก็ลงทุนเลย นะเห็นป่ะ9วันละผมก็ถอนได้ตลอดใช่ไหม เสร็จปุ๊บ อย่างเนี้ย เล่นมา9วันใช่ไหมครับก็ถอนได้ ใช่ไหมแล้วสมมุติว่าเว็บมันเปิดไปสักประมาณเดือน2เดือน3เดือนอย่างเงี้ยเรายังถอนกันได้อยู่เงี้ย แล้วมันจังหวะที่เพื่อนๆไปตัดสินใจเอาเดือนที่4เงี้ยเฮ้ยมันจ่ายมาตั้ง3เดือนมันจ่ายดีเว้ย ไปเข้าเดือนที่4จังหวะเว็บมันตั้งไว้ว่า4เดือนปิด พอ4เดือนมันตัดเลย นะ เนี่ยมันเขาถึงบอกว่า พอลงทุนเนี่ย ให้ดูจังหวะ กลัวได้ แต่อย่าขยาดนะฮะกลัวได้อย่าขยาดเพราะถ้าขยาดปุ๊บเนี่ยโอ๊ยไม่เอาละ เบื่อละ เนี่ยแต่พอ เห็นเขาเล่นเอ๊ะมันทำไมมันได้วะเอ๊ะทำไมกูเล่นไม่ได้วะก็อย่างนี้ไงคือไอ้จังหวะที่เขาเล่นน่ะคุณไม่เล่นแต่คุณไปเล่นเอาตอนที่เขาแบบอิ่มตัวกันแล้วไง นะครับ ก็ลองดูนะหรือเพื่อนๆจะจด ไปดูแอดมินว่าแอดมินคือใครนะเมลเขาอะนะฮะเสร็จแล้วนะครับ เวลามันมีเว็บไหนมาเราก็ลอง เปรียบเทียบดูแอดมินว่าเอ๊ะใช่ไหมถ้าใช่ก็ เล่นกับเขาเพราะเขาถ้าเว็บเขาเปิดมาดีมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยตลอดนะฮะ แต่ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะ มันก็อยู่ตามสภาพของตลาดแล้วก็ ความพร้อมนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูว่ามีการลงทุนเท่าไหร่ วันนี้ BTC 100 นะครับ BTC 104 นะครับ BTC 50 นะฮะ PerfectMoney 30 ดอลนะครับ PerfectMoney 10 ดอลนะฮะ PerfectMoney 20 นะฮะ Ethereum 140 นะฮะ BTC 40 นะครับ เอ๊ะ40 นี่มันได้ถอนทุกวันป่ะ จริงๆอีกแค่10นะก็จะได้ถอนใช่ไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมดูเครื่องคิดเลข
ชิมก่อนเปล่า
เท่าไหร่นะ 40.95 คูณ 4% เอ้ยไม่ได้หรอ ถ้างั้นก็ต้อง50คูณ 4% ต้อง50อ่ะคุณถึงจะได้ถอน นะฮะขั้นต่ำ เพราะขั้นต่ำมัน2 ดอลลาร์ ค่าถอนไม่มีนะฟรีถอนนะครับ เนี่ย PerfectMoney เนี่ยเอ้ย BTC เนี่ยนะฮะ แต่ถ้า BTC นี่มันต้องลง75นะครับ75คูณ4เนี่ยคุณถึงจะได้ถอน3 ดอลลาร์ต่อวัน นะฮะ อย่างของผมมัน80ไง ก็จะได้ 3.2 นะฮะ โอเคส่วน PerfectMoney เนี่ยก็ตามนั้นฮะ50นะครับ ถึงจะได้ถอนขั้นต่ำนะครับ นะฮะอันนี้ Payeer 1,000 นะฮะ 1,000 ดอลลาร์นะครับ 2,000 ดอลลาร์นะครับ อันนี้60แหมขาดอีก15 <laughs> ไม่เป็นไรไปเพิ่มที่หลังได้ 500นะ BTC 500 เนี่ยเพื่อนๆจะเริ่มเห็นว่า มันเริ่มลงหนักกันขึ้นแล้วเห็นไหมฮะ การถอนนะมาดูการถอน การถอนยังขั้นต่ำอยู่เห็นไหมฮะ ยังเป็นขั้นต่ำกันอยู่ ก็ตามนี้นะครับ เว็บมันได้รับความนิยมขึ้นมาผมว่าเพื่อนๆน่าจะตัดสินใจได้นะฮะว่า ควรเล่นไหมแต่ ผมว่ามันน่าจะยังทันนะ ยังทันนะครับยังทันเพราะว่าเพื่อนผมมันก็เมื่อวาน มันอัพนะฮะมันอัพคือมันเพิ่มนะครับ เพิ่มทุนนะครับคือเขาลง Payeer ไปแล้วแล้วเขามาลง Dogecoin นะฮะ ลง Dogecoin เพิ่ม ก็ ดีฮะเพราะ Dogecoin ตอนนี้ราคามันขึ้นใช่ไหมฮะยังสูงอยู่ นะฮะแต่ไม่ควรซื้อเก็บนะครับ เดี๋ยวท่านจะติดดอยนะฮะ Dogecoin นะ แต่ถ้าลงพวก Ethereum ได้เพราะ Ethereum มันยังขึ้นอยู่ Litecoin ก็ยังขึ้นอยู่นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะก็ฝากเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้คือ ถอนได้นะฮะเดี๋ยวตอนประมาณสักเที่ยงกว่าๆหรือบ่ายนะครับผมก็จะไปแจ้งว่าเงินเข้าแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีได้ทุนขึ้นไวๆได้กำไรกันเยอะๆไม่โดนหลอกไม่โดนโกงนะครับไม่เข้าใจตรงไหนฝากคำถามได้ที่ใต้ลิงก์นะฮะหรือทักไลน์ส่วนตัวนะครับ ยังมีโอกาสนะฮะยังทันครับเว็บนี้ยังไงก็ยังทันนะครับ ก็ เราก็ลงตามที่ เรามีทุนนะครับ มันขั้นต่ำแค่10เองนะฮะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะถอนได้ทุกวันก็ทำแบบผมนะฮะลงขั้นต่ำในการถอนก็คือ ลงเหรียญคริปโตก็ประมาณ80 ดอลลาร์นะฮะ ถ้ามี100ก็ใส่100ไปนะครับ เล่นไปสักประมาณ5วัน10วัน10วันน่ะ ถ้าเพื่อนๆลง100นะ10วันถอนทุนได้ ถ้าอยากถอนก็ถอนเลยนะฮะเพราะ10วันเพื่อนๆจะได้กำไรเยอะมากนะครับ 4% อ่ะลองคิดดู ร้อยละ40นะฮะถูกหักไป 10% ก็จะเหลือ30ถูกไหมฮะ30ปุ๊บเราได้กำไร20เพราะอีก10หนึ่งเรามาแทนทุนไง ถูกไหม10วันก็ได้กำไรแล้วเห็นไหม คือจริงๆอ่ะเว็บนี้เล่นง่ายสุดละนะฮะเพราะว่ามันถอนทุนได้ไง เล่นง่ายสุดแล้วแล้วอีกอย่างว่ามันให้ถอนขั้นต่ำมากนะฮะ3กับ2นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราจะเอาเงินทุนเราออกได้เร็วนะครับ โอเคนะฮะอันนี้ก็แนะนำกันนะครับอย่าพลาดนะฮะอย่าพลาด ทันฮะตอนนี้ยังทัน ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับผม